เก็บหญ้าพี่น้องเก็บหญ้าวันนี้ก็ได้
ไปดีป้าลุง
น้องดำน้องมอสน้องมิตรแล้วก็เออ
สวัสดีป้าลุงผมบอกกับต้องน้องเม็ดป้าลุง
น้องมิตรบ่หรือบ่าวมิตร
น้องเม็ด
น้องมิตรเออว่าผิดพี่น้องเอ้ยเฮาโลน้องเป็นบ่าวเลยเด้เฮาโลยัง ยังเว้าบ่ถูกเนาะน้องมิตรพี่น้องน้องมิตร
สวัสดีป้าลุง
น้องมอสแล้วก็น้องดำพี่น้องน้องดำก็ น่าสิบ่เฮิงก็น่าสิมีช่องคือกัน ต้องทารุ่นพี่น้องเอ้ย ซอยกัน เก็บกวาดหญ้า ทางนี้ก็ผู้ตัดก็สิเป็น บ่าวต้า บ่าวต้าเป็นคนตัด โอ้ยโพดว่าหญ้าพี่น้อง เหลือคำบรรยาย เขียวเหลียวไปทางใดก็ ช่วงนี้พัดอากาศก็ดีอีกโอ้คัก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  ไม่คือตัดตอนตัดหลายๆอยู่คือว่าสิได้ประมาณสี่ห้าศอก หญ้ามันเจ็บเนาะ
แม่นยาแก่
ได้สองศอกพี่น้องคันนี้ได้สองศอก น้องมอดเป็นแผนกกวาด
โคตรสบายที่สุดเลย
<laughs> โคตรสบายเพิ่นว่าน้องมิตรกับน้องดำเป็นแผนกฮุบ เคยหล่าเป็นแผนกว่าวอ้าว <laughs> น้องบ่าวต้าเป็นแผนกตัด ปกติเฮาสิมีอยู่สี่คนเนาะ มีน้องสลาเคยหล่าน้องดำ แล้วก็น้องมดนะได้เศร้าสอบเครื่องมือนะถือคนละห้าสอบบ้านนี้ห้าคนเอาเบิ่งสิได้จักสอบ
ไปวันเจ้าไม่ได้จักสอบเอ้าจะได้สอบสอบนะวัน
บ่แล้วเฮาเป็นแผนกตัดเด้เฮาก็ไล่เอาคือเก่า
แล้ว จะจะตัดที่จะไม่ได้สอบ จะไม่ได้
เฮาได้สองสอบ เราได้สอบเดียววัน
พอดีเต็มท้องเลยนี่พอดีเต็ม
นี่วะ
มี ไปกวาด
ว่าให้ว่า
โอ้แป๊บเดียวไวดีเนาะหลายคน
ผมว่าชาติน้ำกี่พัน
ยังเลย
โอ้ย
โอ้ยเข่าสิออกแล้วเย็ดแฮง กลมเลยเนาะ
เขาจะออกแล้ว
เออมันกลมเลย โอ้ยแต่ก็เสียหายไปแน่เฮาตัดนะเข่าก็มุนไปนำ นี่พี่น้องเขานะ โอ้ยันได้เกี่ยวกัน ยันได้เกี่ยวเข่าพ้นห้ำอยู่นี่ กลมเลย
ทั้งทั้งบ่มีหญ้านะงามเนาะ
เออคันบ่มีหญ้านะงามเขานะมึงนี่
นี่น่ะงาม
เออ
มันนั่นหญ้าขึ้น
หญ้าขึ้นรถมันบ่ขึ้นเนาะเขาเนาะ
อืม
เป็นแต่เสียดายอะลี
ว่าแดกมันก็บ่ สุดเลยอันนี้
คันบ่ได้แล้วครับพ่อ
เอาเลยนะเอานางรัก
หนักๆโลดยันแต่มันบ่หนัก
ใครแต่บ่มีหยาพี่จี
หญ้ายังเอ้ย
อย่าไปอย่าไป
หญ้าพี่เพนเป็นอะไร
น้ำพี่หมอกเลย
เออ กวาดตามห้องตามห้องตีนั่นนะมันก็เข่ามุนแล้วเฮ้ย มันจังก้อนกันกาดตามห้องนะมา พูดเอาไปทางพูดสิไปทางไหนเอาไป น้องดำไปแล้วหนึ่งสอบ แล้วมันก็เฮียแล้วตัวเห็ดบดี
น้องดำเนี่ยไว้หรือน้องดำ
แมน พี่น้องอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเข้ามากดติดตาม ช่องน้องมิตรพี่น้องเลย
อืมน้องน้องมิตรน้องต้า
ช่องน้องมิตรเป็นกำลังใจให้น้องน้องมิตรเมตาอะไรกับบ้าวต้าพี่น้อง เพิ่นมีอยู่สามช่อง กดติดตามได้เมื่อทั้งสามช่องเลย
อืม
คลิปกับแบบนี้แหละพี่น้องคล้ายๆกันกับของเคยหลาอันนี้แหละ อันเดียวกันเลยนะ คลิป แบบบ้านนอกบ้านนอกแบบ เรียบง่ายพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเลิศหรูมีแต่แนว เรียบง่ายใช้ชีวิตแบบ ปกติประจำวันเลยเนาะที่เราถ่ายมาให้เบิ่งก็อย่าลืมพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ ทีมงานเฮาเนาะ
ถ้าฝนตกโดนในหญ้าก็สิบ่ขึ้นหลายดอกเนาะ
อืมในไหหน้านี่
แม่
อันนี้ดำแล้วผัด ฝนผัดบ่ตกปานใด แต่ว่าหน้าก็มันมักหญ้านี่
อืม
เบิ่งเลย ปีใดกับปีนั้น มันก็ลายอหลีเนาะมินเนาะ
แม่นหลายอีหลีบัดหน้าเพิ่นคือบ่เห็นมีเนาะ
เออบัดหน้าเขาเจ้าบัด
มีแต่ว่าเอาจังบ่ยากไปหาเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
ว่า
คุณน่ะเอามาที่กองนั่นน่ะ
โอ้ยแล้วหยุดเอา
ให้น้องดำแบกไว้ไว้เนาะน้องดำ
แม่นอยู่บ่ยากนะ
เอาการ
แต่ว่าข้าวที่สิบ่ได้หลาย เฮามีแต่หญ้าเนาะ
แม่น
เสียแฮงเฮาเฮ็ดติ
ขาดจ้า
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยคันโลกก็โลกบ่ไหวโลกแล้วบ่ไหว มันมีอยู่คู่ไร่บัดว่าไร่แต่ละไร่มันเต็มเกินเนาะ
แม่นเต็ม
มันโลกบ่ฮู้แล้ว
เต็มกูให้เลย
เออขนาด
โลกอะเบิดมื้อจักได้บ่สามให้
โอ้ยสามไร่ก็กันได้ก็ดีอยู่ได้
แม่น
มันลดนาก็กล้าอีกพวกนี้
แม่น
อันใบกองๆนี่หญ้าหมดพี่น้องคันใบตรงน่ะข้าว ขนาดพี่แล้วนี่จ้างมาหาหกคน เมดมือได้สามให้
ป้าโลกหยานะ
เออ
ป้า
เช่าเลยบ่จ้างเลย
มันมีหลายคนเนาะ
เออ
มีสาม
เสียเงินซื่อๆ
มีสามอ่ะ
ก็จ้างเขาแม่น้องดำนี่แล้วมันลายอันนี้จนเขาก็เขาก็จนอยากเมื่อแต่เที่ยงพุ่นมันลายเกิน เขาก็ฮู้อยู่ว่าคันลกไปก็ มันบ่คุ้มคนจ้างเนาะ
แม่น
มันลายเกิน หญ้าหวะ ลายอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย
ล็อกตั้งแต่เช้าฮอดเพลได้อยู่ประมาณสามไห้
อ่า คันว่าเออลกมือนึงได้จ้างหกคนลกมือนึงได้ประมาณเช้าให้พอจากจ้างอยู่เนาะ
แม่น
อันนี้รถสามให้หมดมือ
เศร้าเศร้าสามสิบนี่พ่อจ้าง
เออพอจ้าง อันนี้มันเกิน
พี่น่ะนี่ยาอันนี้ มาเกิดไว้กลัวอยู่
ขยะ มันบ่กลัวแล้วก็บ่เอา
เอาตัวนี้
นักได้อันนี้นะ
บ่นะ
บุ้ย
บุ้ย
บุยนะ
บ่ได้นักนะดำ
เดี๋ยวออกไปโป้งไว้นี่ไป
กับโบนักคนใด โน่ได้
ออกโป้งนี่รถนี่ โป้งในทาง
ลุยด้วยดำ
กับโบนักคนใด
บ่นักบ่ดำ
โน่ได้อยู่เนาะ
ใช่แล้วเนี่ยบ่พูด
อืมป้าไปไทยแล้ว มีแต่คนเก่งๆพี่น้องเลย มีแต่คนขยัน เดี๋ยวเราถ่ายคลิปแล้วเราก็สิเป็นแผนกคน โอ้ย ขนาดอะไรเราขนาดเขายังเลี้ยวเห็นแต่หญ้าสุกหมดเลยเนาะ
แม่น ทุกคนเลย
สิได้เกี่ยวเลย
มันเกี่ยวกับเกี่ยวหญ้าบ่แม่นเกี่ยวเขาซะ
ทางหน้าบ่ต้องตัดดอก ตา
สวัสดีป้าลุง นี่ บอต้าครับบอมิด มาตัดหญ้าซอยลุงเคยหลาม
แม่นพี่น้องต้องขอบใจเพิ่นเลยล่ะ
โอ้หน้าเขาเจ้าเนาะหน้าเขาเจ้าหญ้าลาย
เออ หญ้าหลาย เฮาบ่ตัด
แม่น
ไว้ให้เขาเจ้าเอาไว้ตัดเอง
ตัดตัดไปที่ละริมก่อน
เออตัดทีละริมมันจะง่ายเนาะ อันนี้หน้าเฮาอันนี้ตัดได้ อันนี้เอาหว่านปุ๋ยใส่พี่น้องหว่านปุ๋ยใส่รถสุกเลยหญ้า หมากสุกเลย หว่านให้เข้าแล้วแต่หญ้าหลายหว่านลงไปนำกันเลย สุกไปนำกันอีก อืมคักๆพี่น้องคักๆพู้นนะ ไฮ่นี่คันนี้ได้จักสอบคันนี่
สอง
สองสอบบ่ คันละสองสอบเนาะ สิบคันก็เศร้าสอบ แต่ว่าควายเขา
น้องดำมาเจ้าสักสี่สิบสอบเนี่ยน้องดำมาคนเดียวน้องดำ
โอ้
ยอมแล้ว
ย่อมบ่ดำ
คนเดียวสี่สิบสอบนี่ก็สุดยอดเลยแล้วนี่ ได้กินอยู่ดอกน้ำแดงสิบบาท คนน่ะ ยกไปเองอีกโอ้ยไปยังบ่ฟูฟูลงไปทางฟู บัดหน้าเขาเจ้าปัญญาก็บ่ค่อยมี ที่แรกก็บ่ได้เห็นเขาลกเลย บัดหน้าเฮาผาด มันคือ ดูเกิดแท้หญ้านะ
เอาเก็บมาตุก
น้องดำอยู่ดูน้องดำ
คนมันหล่อ
คนมันรออยู่เลย
ย่อมผู้ไปว่าของเรา
คนมันรอเนาะดำเนาะ พอเลยบ่
พอแล้วนะ
อ๋อโตพี่ลึกว่าเก่งโห ยก ปึกไปเลย
นั่งนักน้องดำ
เพิ่นเฮ็ด นักก็อดเอาแล้ว เอ้ยคนเก่งคือ
คนหล่อเด้
แม่น
คนหล่อนะ
คืนนี้ฝนตกบ่ได้ไปไต่กบบ่
บ่ได้ไป
อ๋อคันเราว่าไปไต่กบ
นี่แต่ พอตาไป
ได้เยอะ
ได้กบสองตัว
โอ้ ลงมาแต่บ้านน้อยก็โอ้ย บ่ มีเมิดทางใดก็ได้ มีคู่คัน
แป๊บเดียวได้เครื่องสอบเลย
แป๊บเดียวครึ่งสอบ คันเมื่อยแล้วบอกเด้อสิเปลี่ยน คันเมื่อยแล้วบอกเด้อสิเปลี่ยน
ได้ได้ได้
อืม
เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ
ต้องใส่เกิบบูทได้ โอเคพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากเนาะ
มานี่ก็มาพักผ่อนแล้วน้องเมย์ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุงเอ้ยหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงเด้อ ช่องบ่ตาน้ำช่องแม่ตาน้ำป้าลุงช่องน้องมดช่องเพลาแหละ
อย่าลืมพี่น้องฝากกดติดตามเนาะช่องน้องมิตรพี่น้องแม่ต้า
คุณลุงนะสบายด
แล้วก็บ่าวีต้าไปแล้วพอกันคลิปหน้าสบายดี